มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ เก้า นะครับ สำหรับเยอรมันเมื่อคืนปิด ศูนย์ห้า ตามรัสเซียเลยนะครับ วันนี้เยอรมันเปิดที่ บวกครับ ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ครับ ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ท่านใดชอบเลขที่ผมวาง จัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ สำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้ตัวเปิดหน้ามาครับหน้ามา ในส่วนที่จับได้คือหนึ่งครับ เยอรมันกับรัสเซียนี่หนึ่ง นะครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งครับสำหรับเยอรมันนะครับ เดี๋ยวผมดูตามตารางแป๊บนะครับ โอเคครับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า พอเข้าห้องแอร์ เจอลมเป่าตาตาจะปิดครับสงสัยวันนี้หลับก่อนดาวแน่เลย ต้องตั้งปลุก หนึ่งหนึ่งศูนย์หก หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ครับ มัดห้าเข้าไปครับ ศูนย์ก็สวยนะพูดถึงเนี่ย สามตัวครับ ห้าหนึ่งศูนย์ ตามตัวเปิดเลยนะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหก ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์ห้า ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับเยอรมันครับ สังเกตดูครับเยอรมันเยอรมันวันนี้ประหยัดตัวเลขมาก มีเบิ้ล หนึ่งหนึ่งซ้ำอีกครับ ยังไงขอให้หนึ่งมาแล้วกันครับ สวัสดีครับผม